เมื่อเข็มนาฬิกาบรรจบกันที่เลข สิบสอง บอกเวลาเที่ยงคืน เมื่อนั้น Midnight Utopia จะปรากฏลึกเข้าไปในป่า ผู้โชคดีทั้งหลายจะถูกเรียกออกมา เดินไปถามทางของป่า และทะลุเข้าไปในโลกของความแฟนตาซี แสงไฟสว่างไสว จังหวะของกลองดังสนุกสนาน การแสดงที่แปลกตา ของหายากและสิ่งที่คาดไม่ถึง เอมม่าสามารถหามาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Patiiz PTZ ค่ะ เย้ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ เป็นวันที่แพทเนี่ยรอคอยมามากๆเลยนะคะ ให้มันเกิด โอ้โอ้กระดูกให้มันเกิดอีเวนต์นี้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแพทจะมาประชาสัมพันธ์ทุกคน แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มางานนี้ให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็คือบูธ Pop Up Lucky Emma ค่ะ เย้ สาวกเอมม่าห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน ดีใจมากที่แบบมีงานนี้เกิดขึ้นนะคะ ครั้งแรกที่ไทยเลยนะคะ โดยการจัดครั้งนี้นะคะ มีเจ้าภาพเป็น atongandfriends นะคะ หรือว่าร้านพี่ atongshopp นั่นเองนะคะ งานเนี่ยจะจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ
ที่ไอคอนสยามชั้นหนึ่งนะคะรัชดาฮอลล์รัชดาฮอลล์หนูอ่านชื่อไม่ผิดนะ <laughs> และถ้าเกิดนะคะใครได้ไปงานนี้นะคะ ไปที่เอาไปช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะจบงานแล้วเนี่ยก็ยังสามารถพบปะกับพี่ atongandfriends ได้อยู่นะคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้ไม่ได้มาประชาสัมพันธ์แต่เพียงอย่างเดียววันนี้ หนู เอมม่าเอมม่าบล็อกที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้คือดองไว้นานมาก คือถ้าไม่มีพี่อะตองเนี่ยจะบอกว่าหนูเนี่ยก็คงยังไม่ได้แกะกล่องก็ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ ที่จัดงานเอมม่าขึ้นแล้วรู้สึกแบบวีดวายมากรู้สึกแบบอุ๊ยมาแล้วอ่ะชอบอ่ะนี่ค่ะ รอบนี้นะคะ หนูสั่งเป็นเอมม่านี้มาค่ะจ้า น้องเซนนี้นะคะมีชื่อว่า Emma Secret Forest Midnight Market Series นั่นเองค่ะ เป็นซีรีส์ที่น้องเนี่ยน่าจะอยู่ ในป่าเหมือนเดิม เพราะว่าธีมของน้องก็คือน้องอยู่ในป่าเนาะ แล้วก็เป็นธีมที่เหมือนแบบเป็น circus circus หน่อย Market Midnight Market นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวไหนน่ารักบ้าง จริงๆน่ารักทุกตัวอยู่แล้วนะคะแพทก็ป้ายเอมม่าไม่รู้จะป้ายไงแล้ว คือทุกคนแพทมีเอมม่าเยอะมากๆ นี่ก็เป็นเอมม่าที่แพทแบบน่าจะเคยบอกทุกคนไปเยอะแล้ว นี่ก็ยังไม่ได้แกะ นี่ก็คือกล่องเอมม่าเหมือนกัน แต่ ก่อนที่เราจะไปแกะเอมม่านั้น กล่องนู้นเราจะแกะกล่องนี้กันก่อนค่ะ ชื่อขออนุญาตนะครับ แกะอย่างตั้งใจโหยังไม่ได้แกะแม้กระทั่งแบบ ซีลพลาสติกที่แบบติดมา ให้แบบรู้ไปเลย รู้กันไปเลย จะมาเปิด กล่องแรกกันนะคะ นี่ปกติเขาจะต้องแบบอย่างนี้ปะครับ ทำให้มันดูแบบ เออ ดูดี อุ๊ย รอบนี้ดูดีมีชาติตระกูลค่ะทุกคน เป็นไง รอบนี้ไม่ขาดแล้วนะคะ <laughs> แต่ทุกคนก็ไม่ได้เห็นอยู่ดี มา ในบล็อกนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะ น่าจะตัวใหญ่มาก เป็น หก ตัวแล้วก็ เอิ่ม ข้างหลังเนี่ยเขาเขียนว่า two hidden ก็คือจะมีตัวละครสองตัวนะคะ ที่ถูกซ่อนไว้อยู่นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะโชคดีไหมนะ <laughs> เราจะโชคดีเหมือนที่ เหมือนที่น้องเขาก็เป็นตัวโชคดีให้เราหรือเปล่านะ ต้องมาดูกันนะคะ มาเริ่มกันที่กล่องแรกคุยบล็อกใหญ่มากทุกคน มันบล็อกใหญ่มากหนูว่ามันใหญ่กว่าที่หนูเคยได้นะเนี่ยทุกคน ดูกล่องน่ารักไหม ดูดิ อุ้ยน่ารักมากเลย กล่องน่ารักมากแล้วกล่องใหญ่มากหนูคิดว่าน่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย นี่ นี่ก็คือตัวที่จะได้ น่าจะเห็นชัดแบบนี้ เออ อุ้ยตื่นเต้นอะแกะยังไงดีให้มันไม่พังวะ ไม่มีทางค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทำลายกล่อง เฮ้ยเชื่อ มันก็จริงๆมันก็มีวิธีที่แกะง่ายอยู่ แต่แบบเราทำให้มันยากเองอะนะคะ เฮ้ยชุบ เขาซีลมาดีมากรอบนี้ ทุกคนเป็นแบบ อึ๊ะจะนี่ มีอันนี้ให้ อันนี้น่าจะเป็น prop ของน้อง เขียนว่า love นะคะ นั้นขอดูการ์ดก่อนเลยแล้วกัน การ์ดที่ได้มา มีสองใบ แต่นี้เป็นการ์ดน่าจะการ์ดโปรโมทเฉยๆนะคะ นี่ ตัวแรกที่ได้มาคือ Haunted House บ้านผีสิงเหรอ หนูดูไม่เหมือนผีเลยอะ บ้านผีสิงน้อย เป็นตัวปกติใช่ไหม จะได้ไม่ตื่นเต้น โอเค เป็นตัวปกติ เป็นน้องเอมม่าแบบน้องผี เป็นผีจีนนะคะ เนี่ยเราลองมาดูตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอุ้ย ทุกคน น่ารักมากเลย เบล อุ้ยเบลมากแม่ คือ secret ไม่ secret ก็ ว้าว ว้าว ว้าวทุกคน ว้าวจริง อันนี้ว้าวจริงแบบไม่จอจี้ คือมันดีมาก เฮ้ย แล้วน้องมีความ texture ที่มันแบบนุ่มกว่าที่เคยมีได้ยังไงก่อนอุ้ยมันดีมากค่ะทุกคน หมุนแบบ manual ชุบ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  ดีมาก นี่ เป็นน้องผีจีน นี่น่ารัก ตัวแรกผ่านไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดตรงไหนขอดูแป๊บ อ๋อ ไม่ได้ติดนะคะ ไม่ไม่ได้มีไว้ติดอะไรแค่เหมือนเป็นแบบว่า เหมือนเป็นเครื่องรางโชคดีที่แบบมาพร้อมกับตัวน้องเองด้วยนะคะอู้มากล่องที่สองโอ้ เอมม่าคาเมราค่ะ น้องเป็นกล้องนะคะ รอบนี้ เออ มา combo กันเลยป้าเป็นกล้องที่แบบว่า เอาไปส่องผีตัวเมื่อกี้ มา เรามาดูของจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อุ้ยเป็นแบบกล้อง อุ้ยฮ่า ฮ่า มัน is a real camera มันคือกล้องจริงๆทุกคน เว้ย แล้วก็แบบเปิดมาก็เป็นน้องปะว้ายน่ารักอะทุกคน น่ารักมาก อันนี้ อันนี้คือมันเป็นกล้องจริง ๆ มันไม่ใช่โมเดลนะ คือมันก็โมเดลมันก็คือโมเดลอะแหละ เออ แต่ว่ามันคือมีความแบบของเล่น ของเล่นของใจใดๆเอ่ย ตรงนี้แบบหมุนได้ ตรงนี้ก็แบบกดได้อะไรได้ แล้วก็มีรูปให้ด้านหลังนี้นะคะ น่ารักไหม เอ้ย น่ารักนะ วายกล้องถ่ายแบบแบวๆปะเฮ้ย cute เวอร์อ๋อทุกคน texture ของเขาคือ มันมีความเป็นแบบ เนี่ย มันคือความกลืบแม่เหล็กอะทุกคน ว้าว ว้าววิเจ๋ง อันนี้หนูชอบ ไปค่ะ ของที่สามไม่โผล่ secret ก็ไม่เสียใจ ไปตามหาได้ แต่ไม่มีคอลเลกชันนี้ ไม่ได้ค่ะทุกคน หนูว่าทุกคนต้องมีอีกแล้ว หนูป้ายอีกแล้ว ใบที่ได้ก็เป็นชึบ อุ้ยน้องเป็นมาลาน Melancholic Melancholic นะคะ Melancholic Clown เป็นตัวตลกนั่นเอง เออ ใครที่กลัว คือหนูรู้นะว่ามีคนกลัวตัวตลกเยอะอะแต่หนูว่าตัวตลกที่มาในเวอร์ชันเอมม่าไม่น่ากลัว น่ารัก ไม่ใช่ตัว secret ใช่ปะโอเค <laughs> ดูเลยยังตัวธรรมดาอยู่ฉันคาดหวังอะไรอยู่หรอไหนบอกว่าไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไรไงทำไมยังลุ้นอยู่ ไม่ลุ้นไม่ได้อะเนาะมันมันของมันดีอะของมันดีอะแก นี่ ทุกคนดู นี่คือตูดน้อง นี่คือตูดน้อง อุ้ยน่ารักปะอุ้ยมันตัวใหญ่มากทุกคนตัวเท่ามือเลยอะนี่น่ารักมาก สีน่ารักมาก สีน่ากินมาก นี่ทุกคน หมุนหมุนเป็นสีม่วง ม่วงกับสีมิ้นท์น่ารักมากทุกคนดูน่ารักมุ้ย น่ารักมาก ดูตัวเท่าหน้าไปเลย <laughs> นี่ น่ารักเบ้าเบลอุ้ยน่ารักดีมาก ดีอ่ะ ดีอ่ะทำไงดี <laughs> ดีแบบ ดีอ่ะ ให้ทำยังไงอ่ะ น้องดีจังอ่ะ คือหนูอ่ะ ใช่ หนูชอบเอมม่า หนูก็เลยแบบ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่หนูจะต้องพูดว่าหนูไม่ชอบ เพราะว่าหนูชอบ แล้วก็ไม่มีที่ติ เพราะว่าหนู bias เพราะว่าหนูชอบไปแล้ว <laughs> ก็คือหนูรักเขาไปแล้ว มาดูตัวที่สามกันค่ะ อึ๊บ โอ้ชึบดูจากการ์ดเนี่ยน้องเขาชื่อ Portrait of an Astrologer นี่เห็นแล้วปออุ้ยการ์ดก็สวยนะการ์ดสีม่วงหนูชอบสีม่วงมาก เป็นน่าจะเป็นจานนะคะ เป็นแบบแม่มดหรือเปล่า ทรงทรงนั้น เออ ทรงทรงนั้น ขออภัยในความไม่เก่งภาษาอังกฤษของหนูด้วยนะคะ แต่นี่น้องมันเป็นจานจริง เอ๊ะ เอ๊ะโอ้หนูชอบเอมม่านะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะวางเขาไว้ตรงไหน แต่คำตอบมันเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน คือปกติอะเวลาที่แบบได้จานมา เขาก็จะมีแบบถาดรองมาให้ใช่ไหมคะ ก็เพื่อที่เอาไว้ตั้งจานได้ อะไรแบบนี้ แต่อันนี้เขามี จุงเขามีที่แบบ นี่ เก๋ปะเขามีที่วางแบบ เออ วางเหมือนแบบกรอบรูปอะไรเงี้ย เอ้ย น่ารัก รอบนี้ทำมันน่ารักมากทุกคนดู detail ของความเป็นเอมม่าเอ่ย อุ้ย เป็นนูนขึ้นมานะ งานอุ้ยดีมากอ่ะ ดีมากอ่ะ อุ้ยแบบมงแบบมงลอยออกมาเลยเห็นปะว้ ว้าว เลิศ ดี ดีมาก ดีไม่มีใครเกิน ดีที่สุดในโลกใบนี้ เหลืออีกสองตัวแล้ว ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นทำไมเกลืออยู่แล้ว เอ้ย อ่ะ อ่ะอันนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ฉะนั้นแล้วก็จะขาดสองตัวนี้ ขาดสองตัวนี้อยู่นะคะ หนูว่าก็น่าจะน่าจะได้ตามโพล เนาะน่าจะตามโพลแหละ ไม่น่าจะหลุดโพลเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็นคนโชคดีเวอร์ และ นี่ค่ะ Snake Charmer น้อง Snake Charmer ดูมีความออกแบบอียิปต์อียิปต์หน่อยปะใช่ เพราะว่าพอเป็นงู พอบอกว่าเป็นงูปุ๊บเราก็จะแกะแพทเชื่อมโยงกับอียิปต์โดยอัตโนมัตินะคะ <gasps> My God ทุกคน บัลลังก์ นางนั่งอยู่บนบัลลังก์ดูบัลลังก์แบบมีปีกอะมีปีกมีหางอะน่ารักมากทุกคน ดูหน้าตาน้อง น่ารักมาก เอมม่า โอ้โห อยากให้ทุกคนเห็นจริงๆ คือมันดีมาก แล้วแบบสีก็ดีมากเหมือนกันทุกคน ดู ดู detail แบบงูบนหัว น่ารักมาก อยากให้มีไว้นะคะ มา ถึงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคน นี่ถ้าเกิดแบบว่า ไม่ได้เนี่ย เราอาจจะอยากจะไปจุ่มที่งานต่อก็ได้นะ หรือใคร ได้ก็ ฝากถ่ายความน่ารัก มาให้แพทด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นั่นก็คือ ฮึบลุ้นพร้อมทุกคน อ้าว ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ใบนี้เหรอมับแต่มันน้องชื่ออะไรอะน้องไฮโดรเจนบอลลูนนะคะ น้องไฮโดรเจนบอลลูนคิดว่าไม่น่าหลุดโผนะ หนูคิดว่าหนูไม่น่าหลุดโผใช่ไหมหนูขอดูแบบชัด ชัดมาก <laughs> ไฮโดรเจนบอลลูนค่ะ เป็นลูกโป่ง น้องเป็นลูกโป่งน้อย เรามาลองดูของจริงกัน โอ้ น่ารักมากทุกคนแค่ยังไม่ออกจากกล่องก็น่ารักแล้วว่าดูสิอุ้ยน่ารักมากทุกคนเป็นน้องแบบถือ อันนี้เหมาะกับการไป happy birthday ใครสักคนหนึ่งมาก เพราะมันน่ารักมากทุกคน ถือลูกโป่งแล้วแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราให้แบบให้ของขวัญคนที่เราชอบใช่ไหมแล้วก็แบบอาจจะเขียน เขียนเอง <laughs> เขียนเองนะคะ ลงตรงนี้เป็นชื่อ ว่าแบบให้ใครหรืออะไรเงี้ย เขียนคำอวยพรลงบนลูกโป่ง ก็เก๋ไปอีกแบบ อุ้ยน่ารักมาก อันนี้เป็นด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวหมุนแบบ manual ให้ดู ชึบชึบเป็นไง ชึบชึบ ดีมาก ตูด ตูดกระเท้าอุ้งเท้าของหนู นี่น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวลอง insert ตอนที่แบบว่าน้องมาอยู่รวมกันถึงแม้ว่าน้องจะอยู่ในกล่องก็ตามนะคะ ลองมาดูกัน นี่ค่ะ ตอนน้องอยู่ด้วยกัน ไล่มาเลย หูย น่ารักมาก น่ารัก น่ารัก มีแต่ค ความน่ารักเต็มไปหมดเลย ทุกคนดูสิคะ น่ารักมากๆเลยครับไอ้เต้า มาค่ะ และ section นี้จะเป็น section ที่มีประโยชน์ที่สุดตั้งแต่แพทเคยทำมานั่นเองนะคะ ก็คือเขาส่งบีมาให้หนูเกี่ยวกับเอมม่าเอาจริงๆป้าหนูอ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าน้องเอมม่าเขาอ่ะมีที่มาที่ไปยังไงแล้วแบบสิ่งที่ได้มาคือเขาจะสื่ออะไรนะคะ คือหนูแค่ชอบในความน่ารักของมันเพียงเท่านั้น แต่วันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะมาอ่านให้ฟัง หนูจะมาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเอมม่าเนี่ยหรือ character เอมม่าเนี่ยของเขาเนี่ยมัน มาจากไหนอะถือเป็น prop ใดๆเอ่ยนี่นะคะเขาบอกว่าจริงๆ character เอมม่าเนี่ยน้องเขาเนี่ยเป็นเอลฟ์นะคะน้องเขาเป็นเอลฟ์เนี่ยที่สามารถที่จะแปลเปลี่ยนรูปร่างภายนอกได้ แล้วน้องเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าด้วยนะคะ ชื่อภาษาไทยก็เอมม่าชื่อภาษาอังกฤษก็เอมม่าเหมือนกัน E M M A เอมม่านะคะแล้วน้องเอมม่าเนี่ยเขาเกิดมาได้ยังไงใช่ไหมคะน้องเอมม่าเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าน้องเขาเป็นสปีชีส์ที่เกิดมาจากต้นไม้วิเศษนะคะที่ดูดซับคำภาวนาและความปรารถนาของมนุษย์จนเบ่งบานนะคะออกมาเป็นเอมม่านั่นเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วแบบฟอร์มจริงๆของน้องก็คือ truly form แบบฟอร์มแรกเลยนะคะก็คือรูปร่างของน้องเนี่ยจะเป็นรูปร่างนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหมือนดังโงะอ่านุ่มนิ่มเหมือนดังโงะนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งใดก็ได้ตามใจเออตามใจตามใจเอมม่าหรือตามใจเราไม่รู้เหมือนกันแต่ตามใจเลยนะคะอาจจะเป็นแบบเป็นธรรมชาติเป็นสัตว์สิ่งของหรืออาหารตามคอลเลคชันต่างๆที่น้องเนี่ยเคยได้ออกมาแล้วนะคะซึ่งสีที่เขา represent มากๆนะคะ representative มากๆเลยก็คือสีแดงนั่นเองนะคะน้องเอมม่าสีหลักของเขาก็คือสีแดงนั่นเองนะนิสัยของน้องนะคะน้องมีนิสัยด้วยเขาบอกว่าน้องเนี่ยมีนิสัยน่ารักนะคะน่ารักมีความนุ่มนิ่มมีความขี้สงสัยแล้วก็อยากรู้อยากเห็นด้วยนะคะเออน้องก็เลยไอ้นี่ปะเลยเป็นทุกอย่างเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแบบอะไรก็ตามที่แบบจะเป็นไปได้บนโลกใบนี้ก็คือเป็นแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับป่าไม้เพราะว่าน้องอยู่ในป่าว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้แบบแด่เขาใช้คำว่าแด่นะแด่ผู้คนที่ต้องการชีวิตที่เรียบง่ายและสวยงามนะคะ เอ้ยมันก็ก็เหมาะกับหนูอยู่นะหนูต้องการชีวิตที่เรียบง่ายและสวยงามเออก็ไม่แปลกใจมันอาจจะแบบเป็น taste เดียวกันกับหนูหนูก็เลยแบบว่าถูกต้องตาถูกโฉลกกับน้องก็เป็นได้เหมือนกันเขาเขียนว่า direction ของมันเนี่ยที่แบบเกิดเอมม่าขึ้นมาเนี่ยคือ อยากทำให้คนเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะแล้วก็พบเจอกับความสุขที่เรียบง่ายอย่างแท้จริงย่อยเป็นคำง่ายๆก็คือน้องให้โชคให้ลาภกับพวกเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะคอลเลคชันไหนที่ออกมานะคะก็จะมีความโชคดีในแต่ละเรื่องแต่ละด้านของตัวน้องเองนะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆฉะนั้นแล้วแบบสมมุติว่าถ้าเกิดใครซื้อยกบล็อกไม่ไหวนะคะก็ลองจุ่มเป็นตัวๆแล้วก็ลองหาดูว่าเราอยากจะเอาน้องคนนี้ความหมายนี้เนี่ยไปให้ กับคนนี้ใครได้บ้างนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยากได้นะคะ ตอนนี้ดีมากเลยที่มันมีอีเวนต์เอมม่าอยากไปมากนะคะ ทุกคนควรจะต้องไปนะคะ เพราะว่าที่งานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อยกบล็อกนะถ้าเราซื้อเอมม่ายกบล็อกนะคะ หรือว่าเราซื้อเอมม่าครบ สองพัน บาท สิ่งที่เราจะได้ในวันที่ไปงานนั้นนี่ค่ะ ถ้าเกิดเราซื้อครบ สองพัน บาทนะคะ หรือว่ายกบล็อกนะคะ เราจะได้นี่เลย ถุงเอมม่าน่ารักไหม เอาไว้ใส่ของได้นะคะ texture น้องนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกระสอบ แต่ว่าเป็นกระสอบแบบมีลายที่แบบเก๋ๆนะคะ เอาไว้ใส่ของได้ลดโลกร้อนนะคะ ทุกคน เอาไว้ไปแบบใส่แบบของอื่นอีกนี่ แล้วก็มีมีป้ายห้อยมาให้ด้วยนะคะ เขียนว่า Lucky Emma Emma Lucky อ่ะ Lucky Emma ถูกแล้วนะคะ เป็นชื่อของงานนี้นั่นเอง และนะคะพลาดไม่ได้เลยกับงานนี้นะคะ ที่มีคอลเลกชันใหม่นะคะ ซึ่งแพทก็ได้มาด้วยนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของน้องเอมม่าเลยนั่นก็คือนี่เขาเรียกว่าเอมม่าต้นต้วนเอมม่าต้นต้วน pouch something นะคะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเผื่อแบบประกอบการตัดสินใจในการซื้อเวลาไปงานแล้วซื้อดีไหมนะนะคะ นี่น้องเป็นปลาเก๋าแบบเลิศๆใส่แบบแบ๊วๆนี่ ใส่แล้วก็แบลแบลแบลแบบนี้ คือมันมีทั้งหูแมวแล้วก็หูกระต่ายนะคะ แต่ว่าแพทได้หูแมวมา แล้วแบบหาหูกระต่ายมาก แต่แบบก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดแบบเอามาเนี่ย แล้วฉันจะใช้เนื่องในวโรกาสใดดีนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ตามสไตล์แบบสาวน้อยอย่างเราที่แบบพกของน้อย ไปซื้อกันได้แล้วนะคะ ในงานนี้เลย เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ นี่น่ารักมุย และยังไม่พอนะคะ เผื่อใครอยากจะแบบไปเหมาเหมาเยอะอาจจะไม่ได้ซื้อแค่งบ สองพัน ถ้าเกิดซื้อครบ สี่พัน บาทนะคะ ก็สามารถที่จะมีน้องคนนี้นะคะ แล้วก็ได้รับถุง ได้รับถุงเอมมานี้ใช่แน่นอนได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีเป็นเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ keychain นะคะ เป็น keychain เป็นที่ห้อยพวงกุญแจลายเอมมานะคะ อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันคือมันน่ารักมาก ให้เขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างตุ๊กตาหรือว่าจะเป็น keychain เออแพนแนะนำเป็น keychain ก็ได้จะได้แบบไม่ต้องแบกเยอะ โปรโมชั่นในงานนะคะก็ยังมีด้วยนะคะ ในงานก็จะมี keychain workshop แล้วก็ photo booth นะคะ ซึ่งใน keychain workshop เนี่ยก็สามารถที่จะทำร้อยลูกปัดได้นะคะ แล้วก็มี bean ตัว bean เอมม่าให้นะคะ ซื้อครบ สามพัน เนี่ยได้ทำฟรี หนึ่ง ชิ้นเลยนะคะ เขามีตัวอย่างของ bean เอมม่าให้ด้วยเดี๋ยวจะใส่ให้ ปุ้งปุ้งปุ้งนี่ ประมาณนี้นะคะ และเอ่อเวิร์กช็อปอีกอันหนึ่งคือ photo booth นะคะ photo booth เนี่ยจะมีแค่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเท่านั้นนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มหนึ่งด้วยนะคะ photo booth ก็จะเป็น fabric ผ้า ฉากผ้า rose gold แล้วก็จะมีเครื่องประดับให้แบบเราแต่งตัวเหมือนเอมม่าสมมติว่าหนูอยากจะแต่งตัวเป็นน้องคนนี้ ไปที่งานเอมม่าหนูก็ไปหาซื้อหมวกมาใช่ไหมหนูก็แบบแต่งตัวก็คือจะมี photo booth ให้ แบบอาจจะมีของตกแต่งให้ แต่หนูไม่รู้ว่าจะมีหมวกตัวละครเอ่อตัวตลกให้หรือเปล่านะ ต้องไปลองดูกันนะคะ แต่ว่าลองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยคือมันน่ารักมากทุกคน คือถ้าเรามีเอมม่าหนึ่งตัวเนี่ย เราควรจะต้องมีงอกตลอดไปนั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือ Pop Store Pop Up นะคะ เป็น Pop Up Lucky Emma ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ งานเนี่ยจะจัดวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ แต่ถ้าเกิดหมดช่วงนี้ไปแล้วไม่ได้หมายความว่าหมดเลย ยังสามารถที่จะพบกับ atongandfriends ได้นะคะ จาก atongshopp ได้ต่อยาวๆเลยนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะคะ ที่ไอคอนสยามชั้นหนึ่งนะคะรัชดาหอนั่นเองนะคะเฮ้ยพอได้แกะแล้วก็แบบอยากแกะเพลินๆอ่ะ เดี๋ยวแกะแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นตัวปิดคลิปก็คือ อยากจะแกะตัวนี้มากๆ อยากจะแกะให้ทุกคนดูนะคะนี้ได้มานานมากๆแล้ว ได้มาแบบสมัยน่าจะช่วงแบบตรุษจีนด้วยซ้ำนะคะ packaging จึ้งชุดๆ นี่ทุกคน คือไม่กล้าแกะเลย ไม่กล้าแกะเลยดู packaging นี่ไง represent สีแดง และนี่ก็คือสีแดงทุกคน หลังมันก็อยู่ช่วงตรุษจีนด้วยเนาะ มันก็เลยมีสีแดง ไม่อยากแกะเลยอะเสียดายอันเนี้ย อันเนี้ย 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 ฉันจะแกะยังไงให้มันแบบดูแบบ นี่ทุกคนเดี๋ยวมาลองเปิดข้างในดูนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้คือกล่องน้องนะคะปึ๊บ แล้วข้างหลังนี้ก็เขียนด้วยนะคะว่า good thing always happen to you ก็แบบขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ข้างหน้าเขียนว่า best best wish for lovely you นะคะ เป็นคำขอเหรอ แปลตรงๆก็เป็นคำขอที่น่ารักให้สำหรับคุณ อ่ะ เป็นไง นี่แบบ packaging จึ้งมากแล้วทุกคนดูแพ็คเปิด นี่เปิดแบบนี้ ว้าว ทุกคน เหมือนซื้อทองเลยอ่ะ <laughs> เหมือนซื้อทองมากทุกคน แล้วก็มีใบเหมือนเป็นใบ cer ให้นะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนใบ certificate อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมีแบบเราแบบมีเอมม่าแล้วก็มีเลขให้ เอาเลขไปซื้อหวย ทุกคนดูนะ <gasps> น่ารักมาก นี่มันคือกำไลทุกคน มันคือกำไลทองของเอมม่าแบบแบ๊วๆอ่ะ มันเป็นกำไลจี้เอมม่าทุกคน คือหนูซื้อมาหนูก็ลืมไปแล้วอะแล้วหนูก็ไม่กล้าใส่ด้วย ทุกคนเดี๋ยวหนู insert ให้ดู
นี่ทุกคนมันมีความแบบจี้เอยใดๆเอยนะ เดี๋ยวพลิกให้ดูเป็นแบบน่ารักมาก คือจี้ตรงเนี้ยมันเขียนว่าเอมม่าแล้วตรงเนี้ยก็เป็นน้องเอมม่าจี้จิ๋วๆอะทุกคน น่ารักมาก เนี่ยเนี่ย อันนี้เปิดยังไง อ่ะเดี๋ยวลองมาแกะดูแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไง
มาเริ่มจากตรงไหนดีล่ะอุ้ยไม่กล้าแกะ มันดู rare item มากจนไม่กล้าแกะทุกคน แต่ก็ต้องทำให้ นี่ทุกคนแพทเก็บมันมาหลายปีมากเลยนะ แต่แพทจะแกะให้ทุกคนดูในวันนี้ด้วยนะ ใครเอาใครเอาคัตเตอร์ไปไปไหน แม่ ดู นี่คือ เป็นรีวิวที่ แม่ หนูไม่อยากแกะเลย อยากให้มันเป็น packaging แบบยังอยู่ดีแบบนี้ทุกคนดูน่ารักมาก แค่ถุงก็น่ารักแล้ว อุ้ยไม่อยากแกะเลยอะทุกคนแพททำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เอาล่ะทุกคน Oh my Oh my god Oh my god Oh my god ทุกคนมันทองมาก มันทองอร่ามมาก มันสวยมากทุกคน มันดี มันเลิศมันเจิ้ง มันปึง มันปัง มูสาวาปึงมากวีน่ารักมากเลยทุกคน น่ารักอ่ะ เอ้ยอันนี้คือแพทไม่รู้นะว่าตอนนี้มันยังหาได้อยู่ไหม แต่มันสวยมากทุกคน มันแบบ มันต้องมีเว้ย ไม่รู้ในงานนี้มีไหม แต่อย่าพลาดกับเอมม่านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปอีเวนต์กันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แบะกด subscribe ให้แพทด้วยนะคะ อย่าลืมไปงานนี้กันด้วยนะ ห้ามพลาดเลยนะบ๊ายบาย เก็บตก insert ทุกคนมันคือทองจริงวะแพทก็เพิ่งรู้ว่าแพทซื้อมา คือแพทรู้ว่าซื้อมาแต่แพทไม่คิดว่ามันคือทองอะนะ มันมีใบ certification เขียนด้วยนะคะว่าทองหนักกี่กรัม ซึ่งคิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้กรัมเยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันคือทองนะคะทุกคน อ่ะ ฝากดู อุ้ยแพทควรจะแบบไอ้นี่ปะปิดเลขเหรอ ไม่รู้ แต่มันอยู่กับแพทนะ ไปจริงๆแล้ว